ทางบ้านนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของสสพรรคก้าวไกลนะครับในการมาแถลงเกี่ยวกับการยื่นเสนอญัตติด่วนต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรครับเพื่อเสนอให้รัฐสภานั้นเห็นชอบการจัดทำประชามติเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยใช้คำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ ในส่วนของหลักการและเหตุผลในการเสนอญัตติดังกล่าวนี้จะขออนุญาตแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่1ก็คือว่าทำไมเราถึงเสนอญัตติที่มีเนื้อหาสาระเช่นนี้มีคำถามเช่นนี้ และส่วนที่2คือทำไมทางพรรคก้าวไกลถึงเสนอญัตติเป็นญัตติด่วน ซึ่งเนื้อหารายละเอียดของการแถลงทั้งหมดเดี๋ยวจะมีการเผยแพร่เป็นลายลักษณ์อักษรให้กับพี่น้องสื่อมวลชนเป็น press release ตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนที่1ครับว่าทำไมเราถึงเสนอญัตตินี้ก็ต้องย้อนไปครับเมื่อวันที่ 23 เมษายน ปี 2567 นะครับทางครม.ก็ได้มีมติเห็นชอบแนวทางเกี่ยวกับการทำประชามติเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยเป็นการเห็นชอบให้มีการทำประชามติทั้งหมด 3 ครั้ง โดยคำถามประชามติครั้งแรกนั้นทางครม.กำหนดว่าจะเป็นคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยไม่แก้หมวด 1 คือบททั่วไป และก็หมวด 2 พระมหากษัตริย์ ก็ต้องย้ำอีกรอบครับว่าทางพรรคก้าวไกลเรายืนยันอย่างหนักแน่นว่าเราสนับสนุนและอยากจะเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นเกิดขึ้นอย่างสำเร็จและเกิดขึ้นโดยเร็ว แต่เราก็มีความกังวลครับว่าการตั้งคำถามลักษณะที่ครม.วางแผนไว้เช่นนี้ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นอาจจะสะดุดลงและอาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้ด้วยเหตุผล 3 ประการด้วยกัน เหตุผลประการที่1ครับ นั่นก็คือว่าคำถามประชามติที่ครม.เสนอนั้นเป็นการถาม2ประเด็นใน1คำถาม โดยมีการบรรจุเงื่อนไขหรือรายละเอียดปลีกย่อยเข้าไปในตัวคำถาม พอเป็นเช่นนี้ครับเราก็มีความกังวลว่าประชาชนบางส่วนที่อาจจะเห็นด้วยกับบางส่วนของคำถาม แต่ไม่เห็นด้วยกับบางส่วนของคำถาม เช่นอาจจะเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขเรื่องหมวด1หมวด2ก็อาจจะมีความลังเลใจว่าจะลงคะแนนออกเสียงอย่างไรที่มันสะท้อนถึงจุดยืนและเจตจำนงของตนเอง หากเป็นเช่นนั้นก็จะทำให้ในบรรดาประชาชนในประเทศนี้ที่อยากจะเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะลงคะแนนเห็นชอบพร้อมกันอย่างเป็นเอกภาพ ส่วนเหตุผลประการที่2ครับ นั่นก็คือว่าคำถามประชามติที่ครม.เสนออยู่นั้น ในมุมมองของพรรคก้าวไกลเพิ่มความเสี่ยงครับที่จะทำให้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นประสบปัญหาในเชิงกฎหมายได้ ที่พูดแบบนี้ครับก็เพราะว่าเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใดๆก็ตามในแต่ละหมวดนั้นมันมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นหากสมมุติว่ามีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จากหมวด3เป็นต้นไป เนื้อหาจากหมวด3เป็นต้นไปของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็อาจจะมีบางส่วนที่ไปสร้างความจำเป็นทางกฎหมายในการแก้ไขบางข้อความในหมวด1และหมวด2ผมยกตัวอย่างสมมติว่ามีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จากหมวด3เป็นต้นไป และมีการเสนอให้ปรับจากการใช้ระบบสภาคู่ที่มีทั้งสภาผู้แทนและวุฒิสภามาเป็นระบบสภาเดียวที่มีเพียงแค่สภาผู้แทนราษฎร ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะสร้างความจำเป็นทางกฎหมายที่ต้องไปแก้บางข้อความในหมวด1หมวด2อย่างเช่น มาตราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลักษณะต้องห้ามขององคมนตรีที่ปัจจุบันกำหนดไว้ว่าต้องไม่เป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นต้น เพื่อให้มันไม่มีคำว่าสมาชิกวุฒิสภาหลงเหลืออยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ ดังนั้น เราเลยเห็นว่าในเมื่อทางคำถามที่ทางครม.เสนอนั้นเนี่ย จะเป็นการเปิดทางไปสู่การจัดทำฉบับใหม่จากหมวด3เป็นต้นไป และหากการจัดทำหมวด3เป็นต้นไป ไปสร้างความจำเป็นบางอย่างที่ต้องมาแก้ข้อความในหมวด1และหมวด2การแก้ข้อความในหมวด1และหมวด2ตรงนั้นจะกระทำไปพร้อมๆกันไม่ได้ หากมันมีการล็อกไม่ให้สามารถกระทำได้นะครับ อันนี้คือปัญหาเรื่องของความเสี่ยงเชิงกฎหมายนะครับ ส่วนเหตุผลประการที่3ครับนั่นก็คือว่าคำถามประชามติที่ครม.เสนอนั้นในมุมของพรรคก้าวไกลอาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นไม่สามารถแก้ปัญหาความเห็นที่แตกต่างทางการเมืองในบริบทปัจจุบันได้ ก็ต้องบอกว่าในเมื่อเป้าหมายสำคัญนะครับอย่างหนึ่งของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือว่าของรัฐธรรมนูญฉบับใดๆก็ตาม คือการออกแบบกติกาทางการเมืองที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายท่ามกลางความเห็นที่แตกต่าง เราก็มีความกังวลครับว่าการไปปิดกั้นข้อเสนอจากภาคประชาชนเกี่ยวกับการปรับปรุงเนื้อหาในหมวด1และหมวด2ในลักษณะที่ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองหรือรูปแบบรัฐอาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นอาจจะไม่ถูกมองโดยทุกฝ่ายว่าสะท้อนฉันทามติของประชาชนทุกคนได้อย่างแท้จริง ยังไม่นับว่าในเชิงของข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแล้วรัฐธรรมนูญ 60 เองก็ไม่ได้ห้ามเรื่องการแก้ไขหมวด 1 และหมวด 2 ตราบใดที่ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองและรูปแบบรัฐ และความจริงแล้วในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ฉบับ 40 มาฉบับ 50 มาฉบับ 60 ก็มีการปรับปรุงแก้ไขเนื้อหาในหมวด 1 และหมวด 2 มาโดยตลอด
เหล่านักช็อปโปรดฟังทางนี้ Shopee
ประชามติที่ครม.เสนอนะครับเพื่อจะเสนอคำถามประชามติที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับเราเลยอาศัยอำนาจตามพรบประชามติ 2564 มาตรา 9 วงเล็บ 4 ครับเพื่อใช้กลไกของรัฐสภาในการเสนอญัตติด่วนให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้ครม.ดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนด้วยคำถามที่ว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐซึ่งเงื่อนไขที่อยู่ในคำถามนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่บรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา 255 อยู่แล้วที่เขียนไว้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญใดๆจะต้องไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองและก็รูปแบบรัฐ ผมเข้าใจครับว่ารัฐบาลเองก็มีจุดยืนที่ต่างกับพรรคก้าวไกลนะครับเรื่องหมวด1หมวด2อันนี้เราเข้าใจถึงจุดยืนที่แตกต่างตรงนี้แต่เราก็ยืนยันครับว่าหากเราใช้คำถามประชามติที่เปิดกว้างตามที่พรรคก้าวไกลเสนอและหากประชามติดังกล่าวนั้นผ่านความเห็นชอบของประชาชนขั้นตอนถัดไปหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่ครม.หรือสมาชิกรัฐสภานั้นจะต้องเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เช่น สสรจะมีกี่คน เช่นสสรจะมาจากไหน หรือจะมีอำนาจพิจารณาแก้ไขเนื้อหาในหมวดใดบ้าง เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา ดังนั้นครับหากรัฐบาลมีความประสงค์ที่จะล็อกหมวด 1 และหมวด 2 จริงๆ ตรงนี้แหละครับก็จะเป็นขั้นตอนที่รัฐบาลสามารถเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ระบุได้ว่าสสรนั้นมีอำนาจในการแก้ไขทุกหมวดยกเว้นหมวด 1 และหมวด 2 ซึ่งความจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับรายละเอียดของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคเพื่อไทยได้เคยเสนอเข้าสู่รัฐสภา ดังนั้นครับกล่าวโดยสรุปในส่วนที่ 1 การเลือกคำถามประชามติ หรือการเสนอคำถามประชามติที่เปิดกว้างของพรรคก้าวไกล นั้นจะทำให้รัฐบาลนั้นยัง คงสามารถเลือกที่จะล็อกหมวด 1 หมวด 2 ได้เหมือนเดิมตามจุดยืนของรัฐบาลหากประสงค์ แต่การใช้คำถามที่เปิดกว้างนั้นจะช่วยลดความเสี่ยงที่ประชามติรอบแรกนั้นจะไม่ผ่าน ในส่วนที่ 2 สั้นๆครับ คือทำไมเราถึงเสนอเป็นญัตติด่วนนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเราเสนอญัตติเป็นญัตติทั่วไปนะครับ ด้วย ญัตติที่ถูกบรรจุอยู่ในระเบียบวาระการประชุมสภาณปัจจุบันเนี่ยญัตติที่เราเสนอเป็นญัตติทั่วไปก็อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นปีนะครับกว่าจะได้รับการพิจารณาดังนั้นครับเราเลยอาศัยข้อบังคับข้อที่ 50 นะครับของข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเสนอญัตติด่วนให้ทางประธานสภานั้นวินิจฉัยว่าเป็นญัตติด่วนหรือไม่ เหตุผลที่เราเสนอเป็นญัตติด่วนครับก็ต้องสืบเนื่องไปจากว่ามติครม.เมื่อวันที่ 23 เมษายนครับ ได้เขียนไว้ชัดว่าครม.นั้นจะไม่เดินหน้าในการจัดทำประชามติครั้งแรกและประกาศคำถามประชามติอย่างเป็นทางการจนกว่าจะมีการแก้ไขพรบประชามติเสร็จเรียบร้อยก่อน และเมื่อวานครับในการประชุมนัดแรกของกมธ.วิสามัญที่มาพิจารณาเรื่องของการแก้ไขพรบประชามติก็ได้กำหนดกรอบเวลาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณ 45 วันนะครับในการพิจารณาร่างแก้ไขพรบประชามติให้เสร็จในชั้นกรรมาธิการภายในปลายเดือนสิงหาคมก่อนจะนำร่างนั้นกลับเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ 2 ที่ 3 และก็ต่อไปสู่วุฒิสภาในลำดับถัดไปซึ่งคาดว่าจะทำให้การแก้ไขพรบประชามตินั้นน่าจะเสร็จสิ้นภายในปี 2567 ดังนั้นครับด้วยกรอบเวลาดังกล่าวหากเราต้องการให้รัฐสภานั้นมีมติเกี่ยวกับเรื่องคำถามประชามติทันต่อเวลาเราจึงจำเป็นต้องทำเสนอให้ญัตตินี้เป็นญัตติด่วนเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานั้นได้พิจารณาและก็ลงมติเกี่ยวกับเรื่องคำถามประชามติเสร็จสิ้นตามกระบวนการก่อนที่ร่างแก้ไขพรบประชามตินั้นจะถูกประกาศบังคับใช้และก่อนที่ครม.จะประกาศคำถามประชามติอย่างเป็นทางการ ท้ายสุดนี้ทางพรรคเราก็หวังครับว่าญัตติดังกล่าวนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรคจากทั้งซีกรัฐบาลและฝ่ายค้านและก็หวังว่าญัตติของเรานั้นหากผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรไปได้ก็จะได้รับความเห็นชอบและการสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ที่ได้ถูกคัดเลือกเข้ามาเพื่อทำให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นสามารถเดินหน้าต่อได้อย่างรวดเร็วและก็ประสบความสำเร็จ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นหลักการและเหตุผลในการเสนอญัตติด่วนในวันนี้ครับ จะขออนุญาตก่อนจะมาถึงคำถามเราจะขออนุญาต ยื่นญัตติอย่างเป็นทางการก่อนนะครับจะได้ไม่รบกวนเวลา แต่ทำให้เป็นคำถามที่เปิดกว้างและเพิ่มโอกาสที่ประชามติรอบแรกนั้นจะผ่านความเห็นชอบของประชาชนครับ ก็อันนี้ต้องถามทางรัฐบาลนะครับแต่ว่าคือผมก็ทำงานบนพื้นฐานว่ารัฐบาลประกาศว่า จุดยืนของรัฐบาลเนี่ยคือไม่ต้องการให้มีการแก้ หมวด1หมวด2นะครับดังนั้นเนี่ยการพูดถึงประเด็นนี้ต้องแยกเป็นสองขั้นขั้นแรกก็คือว่าจุดยืนที่ต่างกันเรื่องหมวด1หมวด2ซึ่งอย่างที่บอกคือพรรคก้าวไกลก็ยืนยันนะครับว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเราควรจะให้สสรที่มาจากการเลือกตั้ง 100% สามารถพิจารณาได้ทุกหมวดนะครับเพราะว่าข้อกังวลที่บางคนมีว่าไปแก้เนื้อหาในหมวด1หมวด2และอาจจะมีบางส่วนที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองหรือรูปแบบรัฐเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กระทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะถูกล็อกไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 255 อยู่แล้วนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในประวัติศาสตร์การเมืองไทยทุกครั้งที่มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็มีการปรับปรุงเนื้อหาในหมวด1และหมวด2มาโดยตลอดตั้งแต่ 40 50 60 ดังนั้นในขั้นที่1เนี่ยอาจจะเห็นต่างกันว่าควรจะล็อก หมวด1หมวด2หรือไม่นะครับแต่ถึงแม้เรายอมรับจุดยืนของรัฐบาลว่ารัฐบาลก็ยังคงยืนยันว่าต้องการจะล็อกหมวด1หมวด2เนี่ยเราก็ยังจะอยากจะเรียกร้องไปยังรัฐบาลอยู่ดีว่าถึงแม้รัฐบาลต้องการจะล็อกหมวด1หมวด2ก็ควรจะใช้คำถามประชามติรอบแรกที่เปิดกว้างและค่อยไปล็อกในชั้นของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องสสรที่เสนอเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในขั้นตอนถัดไปเพราะการที่คุณเอาเรื่องเงื่อนไขหมวด1หมวด2ไปบรรจุอยู่ในตัวคำถามรอบแรกเลยเนี่ยมันกลายเป็นทำให้คำถามเนี่ยเป็นการถาม2ประเด็นใน1คำถามแล้วมันจะเกิดข้อกังวลที่เกิดขึ้นว่าบางคนที่เห็นด้วยกับบางส่วนของคำถามไม่เห็นด้วยกับบางส่วนของคำถามเนี่ยอาจจะมีความลังเลใจว่าลงคะแนนอย่างไร และถ้าเราอยากให้ ประชามติรอบแรกผ่านความเห็นชอบไปได้ นั่นก็คือการหลอมรวมให้ทุกคนในประเทศนี้ที่อยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ว่าจะเห็นอย่างไรเรื่องหมวด1หมวด2เนี่ยมาลงคะแนนเห็นชอบกันอย่างเป็นเอกภาพแต่ถ้าเป็นการถาม2คำถาม2ประเด็นใน1คำถามเหมือนที่รัฐบาลเสนอมันอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้การลงคะแนนในลักษณะดังกล่าวเนี่ยไม่มีความเป็นเอกภาพอีกต่อไป คือก็ต้องยืนยันนะครับว่าเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ย วัตถุประสงค์ของรัฐธรรมนูญก็แล้วกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะมองว่ามีสองเรื่องสำคัญอย่างแรกคือการคุ้มครองสิทธิของประชาชนนะครับอย่างที่สองในการออกแบบสถาบันทางการเมืองต่างๆให้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใน2โจทย์ใหญ่ๆนี้เนี่ย ทุกครั้งที่มันมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเนื้อหาในแต่ละหมวดมันมักจะมีความสัมพันธ์กันและกันนะครับแล้วก็ความจริงเนื้อหาที่อาจจะจำเป็นต้องมีการแก้ไข ในหมวด1หมวด2มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้นะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าสสรที่มาจากการเลือกตั้งมีการคุยกันว่าจะหันมาใช้ระบบสภาเดี่ยวที่ไม่มีวุฒิสภาเนี่ยซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเสนอหนึ่งที่ก็มีการถกเถียงกันอยู่พอสมควรในสังคมเนี่ยหากสมมติเป็นเช่นนั้นและคุณไปล็อกให้สสรแก้ได้แต่หมวด3เป็นต้นไปเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันจะยังมีคำว่าสมาชิกวุฒิสภาหลงเหลืออยู่ในหมวด2นะครับและทำให้ความเสมอต้นเสมอปลายของกฎหมายในแต่ละหมวดมันไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าทำไมเราถึงกังวลว่าถ้าไปล็อกเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาเชิงกฎหมายในอนาคตได้ครับ นะครับขอบคุณมากครับ